สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคืนนี้ลิเวอร์พูลของเรามีโปรแกรมเตะนะครับ โดยจะเป็นการออกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์ค โดยคู่นี้จะแข่งเวลาสี่ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับ โดยก่อนเกมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีข่าวที่แฟนหงส์แดงต้องพากันกังวลนะครับ เกี่ยวกับดีลมหาศาลที่ทางด้านซาอุต้องการที่จะทุ่มเงินเพื่อซื้อโมฮัมเหม็ดซาลาห์แต่ล่าสุดทางด้านของชาลีอดัมอดีตกองกลางของหงส์แดง เชื่อว่ากลุ่มทุนซาอุดิอาระเบียเจ้าของทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั้น อาจอยู่เบื้องหลังการปล่อยข่าวป่วนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก่อนที่จะต้องเจอกันในคืนนี้ครับ โดยทั้งสองทีมเตรียมตัวที่จะต้องพบกันที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คท่ามกลางกระแสข่าวว่าสโมสรอัลอิติฮัดสนใจอยากจะได้ตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปร่วมทัพ โดยอัลอิติฮัดนั้นคือหนึ่งในสี่สโมสรในซาอุดีโปรลีกที่มีกองทุนความมั่งคั่งของซาอุดิอาระเบียถือหุ้นอยู่สูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยกองทุนนี้ก็ถือหุ้นของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ โดยทางด้านของชาลีอดัมอดีตนักเตะลิเวอร์พูลกล่าวว่า ผมไม่เชื่อว่าซาลาห์จะย้ายไป พวกเขากำลังเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสุดสัปดาห์นี้ นี่คือสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะเป็นของนิวคาสเซิลที่มีทางด้านของซาอุดิอาระเบียหนุนหลังอยู่ บางทีมันอาจจะมีอะไร พวกเขาก็แค่พยายามจะจุดไฟก่อนเกม พวกเขาพยายามที่จะป่วนซาลาห์เท่านั้น พวกเขารู้อยู่แล้วว่าเจอร์เก้นคล็อปจะต้องโดนยิงคำถาม ระหว่างที่แถลงข่าว ซึ่งแน่นอนว่ามันจะเกี่ยวกับข่าวของซาลาห์และซาอุดิอาระเบีย บางทีมันอาจจะเป็นเพียงแค่เกมจิตวิทยาเช่นกัน ผมอ่านข่าวทั้งหลายว่า สโมสรของซาอุดิอาระเบียนั้นรู้สึกมั่นอกมั่นใจ ว่าพวกเขาจะได้ตัวซาลาห์ไปร่วมทีมอย่างแน่นอน แต่ผมไม่เชื่อหรอกนะว่ามันจะใกล้เคียงเลย ผมไม่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะขายเขา ถ้าหากลิเวอร์พูลตัดสินใจขายซาลาห์ออกไปตอนนี้ ต่อให้ได้เอ็มบัปเป้มาก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเป็นคนที่มาแทนที่ซาลาห์ได้หรือเปล่า ผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะสนใจขายซาลาห์ออกจากทีมหรอกนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดหนนี้ ชาลีอดัมอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ครับ โดยเกี่ยวกับข่าวนี้ล่าสุดทางด้านเจ้าตัวอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโลกโซเชียลเป็นครั้งแรก หลังจากที่มีข่าวตัวเขาเชื่อมโยงกับทีมจากซาอุดิอาระเบียนะครับ โดยตัวเขาได้โพสต์รูปเซลฟี่ที่จะเห็นใบหน้าของเจ้าตัวใส่เสื้อคอเต่าสีชมพู และใช้ผ้าคาดรอบหน้าผากด้วยใบหน้าที่มีรอยยิ้มแย้ม ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาโดยที่ไม่ได้มีคำบรรยายใดๆครับ โดยเมื่อภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล ก็มีแฟนบอลหลายรายเข้ามาตอบคอมเมนต์กันอย่างมากมาย เช่น นายต้องการจะสื่ออะไรกัน พวกเรารอคำตอบจากนายอยู่นะซาร่า ผมคิดว่ารอยยิ้มของคุณทำให้สถานการณ์ตึงเครียดน้อยลงนะ หวังว่านายจะอยู่กับพวกเราต่อนะพวกเรารักนาย ผมเชื่อว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นยิ่งใหญ่กว่าเงินของซาอุดิอาระเบีย และนี่ก็คือความคิดเห็นของแฟนบอลลิเวอร์พูลที่เข้าไปตอบคอมเมนต์รูปภาพของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ โดยก่อนที่เกมคืนนี้จะเริ่มขึ้นนั้นก็ได้มีสองกูรูออกมาฟันธงผลการแข่งขันในนัดนี้เอาไว้ด้วยนะครับ จากสถานการณ์ที่หงส์แดงนั้นสามารถเก็บสี่คะแนนจากสองนัดด้วยการเสมอกับเชลซีในนัดแรกและการเอาชนะบอร์นมัธสามประตูต่อหนึ่งในนัดที่สองขณะที่สาลิกาดงนั้นมีสามแต้มจากการชนะหนึ่งและแพ้หนึ่งโดยในนัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งจะพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โดยกูรูคนแรกที่ได้ออกมาฟันธงก็คือกาเบรียล อักบอลลาฮอ อดีตกองหน้าของสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแอสตันวิลล่าที่ได้ออกมาฟันธงว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังมีปัญหาในแดนกลางและพวกเขาจะพ่ายแพ้ต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสองประตูต่อสี่ครับ อดีตดาวยิงของแอสตันวิลล่ามองว่าเกมที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คนั้นจะเป็นการยิงประตูกันแบบถล่มทลายแต่สุดท้ายแล้วชัยชนะในนัดนี้จะตกเป็นของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ โดยอักบอลลาฮอกล่าวว่า เกมนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูล บางทีนี่อาจจะเป็นเกมที่น่าสนใจที่สุดสำหรับผมในฤดูกาลนี้เลยด้วยซ้ำนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพวกเขาไม่กลัวใครหน้าไหนทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเกมเยือนพวกเขาจะออกไปใส่กันให้ยับดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลนั้นค่อนข้างจะอ่อนแอในแดนกลางทั้งที่ตอนพยายามที่จะแย่งบอลกลับมาหรือการทำลายเกมการเล่น นี่จะเป็นเกมที่ยิงประตูกันได้เยอะเหมือนในอดีตเหมือนกับเป็นเกมดีๆในครั้งเก่าของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วนิวคาสเซิลจะเป็นฝ่ายเอาชนะได้สี่ประตูต่อสองนะ กาเบรียล อักบอลลาฮออดีตกองหน้าของแอสตันวิลล่าให้สัมภาษณ์ครับ ขณะที่ทางด้านอีกหนึ่งกูรูอย่างพอลเมอร์สันกูรูชื่อดังของสกายสปอร์ตก็ได้ออกมาฟันธงผลการแข่งขันของคู่นี้เอาไว้ด้วยเช่นกันครับ โดยทางด้านของพอลเมอร์สันเชื่อว่าทีมเจ้าบ้านนั้นมีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะได้มากกว่าเมื่อดูจากตัวผู้เล่นและฟอร์มการเล่นโดยรวมครับ วาตารุเอนโดอาจจะได้ลงเล่นในแผงสามมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลแต่ปัญหาก็คือนี่จะเป็นเกมแรกของเขาและก็คิดว่ามันไม่มีเกมไหนจะเลวร้ายไปกว่าการเจอกับนิวคาสเซิลอีกแล้วเป็นผมคงจะส่งเขาลงเล่นในเกมกับบอร์นมัธเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมากกว่า ซึ่งลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะชนะมากกว่าเกมนี้ ผมยังประทับใจฟอร์มการเล่นของโดมินิกโซบอสไลนะ ซึ่งผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะเล่นได้ดีขนาดนี้ เมอร์สันกล่าว สำหรับเกมนี้นะถ้าหากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสามารถเล่นกันได้ในแบบที่พวกเขาเป็นอยู่ในตอนนี้ตั้งแต่เริ่มเกมแล้วล่ะก็พวกเขาจะสามารถโจมตีลิเวอร์พูลได้ในทุกพื้นที่ของสนามถ้าพวกเขาออกสตาร์ทด้วยฟอร์มการเล่นที่สุดยอดพวกเขาก็จะสามารถเอาชนะเกมนี้ได้ ผมขอยกให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นฝ่ายชนะลิเวอร์พูลสามประตูต่อหนึ่ง พอลเมอร์สันกูรูชื่อดังของ Sky Sports ให้สัมภาษณ์ครับ มาต่อกันด้วยข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ โดยเป็นบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลที่ออกมายอมรับว่าตัวเลือกกองหลังที่ใช้งานได้ในชุดใหญ่นั้นมีอยู่อย่างจำกัด ดังนั้นอีกไม่ถึงสัปดาห์ตลาดจะปิดตัวลงแล้ว ยังคงหวังว่าจะได้แข้งมาเพิ่มอีกสักรายครับ หงส์แดงนั้นพอปรับมาเล่นแบบ full back invert ส่งผลให้ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนั้นต้องทำงานหนักขึ้น เมื่อพวกเขาต้องรับผิดชอบพื้นที่บนสนามมากกว่าเดิม ทำให้ทางด้านของอิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟของลิเวอร์พูลนั้นถึงกับได้รับความบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ จนต้องรอทดสอบความฟิตก่อนเกมคืนนี้ครับ ในกรณีที่เจ้าตัวลงเล่นไม่ไหวทำให้เซนเตอร์แบ็กในเกมนี้นั้น จะเหลือเพียงแค่เวอร์จิลฟานไดโจเอลมาติปและโจโกเมส รวมถึงนาธาเนียลฟิลิปที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสในการถูกส่งลงสนามนะครับทำให้กุนซือในวัย ห้าสิบหก ปี ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ เพื่อฝากไปถึงผู้บริหารของลิเวอร์พูลครับ พวกเรายังโชคดีที่ไม่เผชิญปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ แต่อย่างไรก็ตาม พวกเรามีขุมกำลังที่ดี เจอร์เก้นคล็อปกล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกม ที่จะต้องไปเยือนเซนต์เจมส์ปาร์คในคืนนี้ครับ ณ เวลานี้พวกเรายังพอมีตัวทดแทนได้ แต่ก็ไม่ถึงขั้นเป็นดินแดนในฝันของผู้จัดการทีม เพื่อที่จะมีให้พร้อมรับมือในทุกสถานการณ์ พวกเรามีบทเรียนแล้วจากอดีต ในสัปดาห์หน้าทีมงานเบื้องหลังต้องพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในขุมกำลังของพวกเรา ส่วนพวกเราจะมีนักเตะใหม่เข้ามาหรือเปล่าเอาไว้รอติดตามกันดีกว่า เจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ครับ โดยชื่อของนักเตะที่ถูกเชื่อมโยงตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็คือปีเอโร อิกาปีจากเลเวอร์คูเซนและอาตูเตอร์เอสจากแลนด์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ